พูดถึงจีนเนี่ยนะฮะเมื่อวานนี้ เรื่องของช่องแคบไต้หวันก็เกิดปัญหาขึ้นมาอีกระลอกหนึ่ง
ค่ะ
ระหว่างจีนแผ่นดินใหญ่กับไต้หวันที่จีนเรียกพวกเขาว่ามณฑลทรยศเนี่ยคุณผู้ชมกองทัพไต้หวันนั้นได้ส่งเครื่องบินรบขึ้นไปสกัดฝูงบินขับไล่ซูสามสิบของจีนที่บินโฉบเข้าไปบริเวณน่านฟ้าของไต้หวันช่วงเช้าของวันอังคารที่ผ่านมานะครับกระทรวงกลาโหมของไต้หวันได้มีการแจ้งเตือนไปยังเครื่องบินขับไล่ของซูสามสิบเนี่ยนะครับว่ามีการรุกล้ำน่านฟ้าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับฝูงบินซูสามสิบก็ได้บินออกจากพื้นที่ไปทางตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะไต้หวัน สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชม การปฏิบัติการครั้งนี้ของจีนเนี่ยมันเกิดขึ้นในขณะที่กระทรวงกลาโหมไต้หวันนั้นเตรียมเปิดการซ้อมรบด้วยกระสุนจริงภายใต้รหัสฮั่นกวงในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ซึ่งจะมีการจำลองสถานการณ์ด้วยระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็การฝึกซ้อมป้องกันดินแดนจากทัพศัตรูที่ยกพลขึ้นบกนะฮะ จีนก็ส่งเครื่องบินรบเข้ามาป้วนเปี้ยนบริเวณนี้เนี่ยอยู่บ่อยครั้ง
อืมค่ะ
บางครั้งก็ส่งเรือลาดตระเวนเข้ามาอยู่บริเวณช่องแคบไต้หวันนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ไต้หวันนั้นเนี่ยนะครับมีคำสั่งซื้ออาวุธจากสหรัฐอเมริกาว่าต้องการที่จะเอามาปกป้องอิสรภาพของตัวเองแต่ว่าจีนนั้นไม่ได้มองแบบนั้นนะฮะจีนถือว่าไต้หวันนั้นเป็นส่วนหนึ่งของจีนและจีนก็ให้คำนิยามกับไต้หวันว่ามณฑลทรยศ
ใช่ อืม อืมค่ะ
นะครับ